คือผกากองผกากองนี่ ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดจัด ปริกหางกระรอก อันนี้น่ารัก New Product เลยนะคะ บอนโซนนี้จะเป็นโซนพืชผักสวนครัวนะทุกคน ทุกคนพริกม่วงน่ารักมากๆเลยค่ะ ให้โปรโมชั่นด้วยสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะคะ ห้าท่านแรกเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาที่ซอยลาซานค่ะ วันนี้พอดีเรามาเจอร้านต้นไม้ร้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่กลางแจ้งนะคะ ร้าน Pongyo x Sunny ค่ะค่ะ ซึ่งร้านที่นี่นะคะ อยู่ตรงซอยลาซานนะคะ ใครที่บ้านอยู่แถวนี้แล้วยังไม่รู้นะคะว่าจะมาซื้อต้นไม้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็มาหาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ มีทั้งไม้ร่มไม้กลางแจ้งนะคะ แล้วก็มีบอนสีด้วยนะทุกคน ใครที่บ้านอยู่แถวนี้แล้วกำลังจะหาต้นไม้แต่งสวน หาต้นไม้แต่งคอนโดนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ Pongyo x Sunny ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีต้นไม้อะไร แล้วก็ขายอะไรราคาเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ภาพรวมของร้านนะคะ อยู่ข้างหน้าห้างแบบนี้เลยค่ะ เป็น community mall นะ ชื่อร้าน Pongyo x Sunny นะคะ เป็นแหล่งรวมต้นไม้และอุปกรณ์แต่งสวนนะคะ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อผ่านไลน์นะคะ ทางช่องทาง ไลน์ท่านด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มี Facebook ไอ จี นะคะ Pongyo x Sunny นะคะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หก ค่ะ นี่มาถึงร้านเราก็จะเห็นต้นยางอินเดียซึ่งใหญ่มาก เขามีต้นไม้หลาย ๆ แบบมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาส่องกันว่าอะไรขายยังไงเท่าไหร่ นี่ยางอินเดียแบบสีเงาๆแบบนี้นะทุกคน อันนี้คือ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ต้นนี้ต้น อ่า ต้นนี้กวักใบโพนะคะ กวักใบโพต้นนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันนะคะ ไม้ดอกอย่างนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูป้ายเขาดีกว่า นี่เขามีป้ายอยู่นะคะ ทุกๆต้นเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ ว่าอันนี้ชื่อยี่เข่งนะ อัตราการเจริญเติบโตเร็วน้ำปานกลางแสงแดด แสงแดดจัดนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำเพาะเมล็ดกิ่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็สวยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ต้นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ก็คือชื่อยี่เข่งนะ อ่า เราไปดูต้นถัดไปกันดีกว่า ต้นนี้คือผกากอง ผกากองนี่เขาจะเขียนไว้ผกากอง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ คือสีนางสวยมาก น่ารักมากนะคะ สีเหลืองก็มีแบบนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย แวววิเชียรไม้แขวน ต้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้ต้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สีม่วงๆแล้วมีสีขาวด้วย นี่ตรงนี้ก็มีให้เลือกสีมากมายเลยค่ะ ต้นนี้คือม่วงมณี หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ หันมาตรงนี้นะคะ นีออนไต้หวัน นี่เขาก็จะมีบอกนะคะว่าแบบ อัตราการเจริญเติบโตเร็ว น้ำปานกลาง แสงแดดจัดนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำตอนกิ่งนะคะ โอ้ ต้นนี้สนนราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ เป็นนีออนไต้หวันนะทุกคน อันนี้แววมายุรานะคะ แววมายุราก็อัตราการเติบโตเร็ว ปานกลาง แสงแดดจัด เพาะเมล็ดปักชำนะคะ อันนี้เป็นแววมายุรา เดี๋ยวดูราคากัน แววมายุราอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท ต้นนี้คือ เก้าสิบห้า บาทนะทุกคน เฮ้ย น่ารักมากเลย แล้วก็มีแบบ หลายสีมากเลยค่ะ ราคา เก้าสิบห้า บาทเอง พอมาตรงนี้ก็น่ารักนะคะ ก็คือเป็นไม้แดดเหมือนกันนะคะ ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดจัดนะคะ เพาะเมล็ดนะคะ อุ้ยต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ชื่อจันฉายค่ะ เป็นพุ่มๆแบบนี้เลย น่ารักมากเลยค่ะ สนนราคาน้องอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ต้นนี้ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เหมือนดอกเดซี่เลย นี่คือไม้กลางแจ้งนะคะ เขาก็จะเขียนแปะไว้อย่างนี้ม่วงมณีเหมือนเมื่อกี้ นะคะ เหมือนต้นม่วงมณีเมื่อกี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ปริกหางกระรอก ปีกหางกระรอกอันนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้เลย น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ น้ำปานกลางถึงมากนะคะ แสงแดดรำไรแยกกอนะคะ โดยการขยายพันธุ์นะคะ อ๋อ แล้วก็อัตราการเติบโตช้านิดหน่อยนะคะ แต่พุ่มน้องคือน่ารักมาก อันนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะทุกคน นี่ใส่กระถางให้แล้วนะ บางทีเราไปซื้อร้านทั่วไปเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางด้วยใช่ไหมคะ แต่นี่คือเขาเปลี่ยนกระถางใส่วัสดุปลูกให้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถือว่าน่ารักมากเลยอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นชวนชมดอกซ้อนค่ะ คือดอกเขาจะซ้อนๆกันแบบนี้นะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ ใครที่เป็นสายชวนชมก็มาดูได้นะคะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นแก้วแคะค่ะ แก้วแคะ กลมๆ อันนี้สีมาลานะคะ สีมาลานี่คือดอกสวยมากนะคะ สีมาลาต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นไม้แขวนนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ Morning Glory ดอกจะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ น้ำปานกลางแสงแดดชอบแดดจัดๆนะคะ แล้วก็โตเร็วนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะ คือดอกเขาจะสวยแบบนี้เลยนะ อันนี้ชื่อพาร์ตี้โคดอนนะคะ อัตราการเติบโตปานกลางนะคะ น้ำปานกลางแสงรำไรนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด คือน้องใบสวยมาก ดอกสวยมากนะคะ นี่ น่ารักจริงๆ อันนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ก็คือเป็นไม้แขวนนะคะ นี่พญาไร้ใบ พญาไร้ใบ ต้นละ เก้าสิบห้า บาทนะคะ นี่เอาไปเปลี่ยนกระถางแบบทำน่ารักน่ารักแต่งบ้านได้เลยนะคะ ต้นนี้ ห้าสิบ บาทเอง สาริกาด่างนะคะ ต้นนี้ สามสิบห้า บาท ต้นนี้ สามสิบห้า บาทเองทุกคน เฮ้ย อันนี้ก็สวย นี่คือสร้อยไก่กิโมโนนะคะ คือมีหลายสีมาก แล้วก็ต้นนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ เฮลิโคเนียด่าง ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ย เฮลิโคเนียด่าง สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ คือลายสวยมาก นึกว่ากล้วยฟลอริดานะคะ อันนี้ม่านสายไหมนะคะ ต้นนี้คือม่านสายไหม อันนี้คือออมเงินค่ะ ออมเงินขายอยู่ที่ หกสิบ บาทเอง อัตราการเติบโตเร็วนะคะ น้ำปานกลางนะคะ แล้วก็ปักชำแยกกอนะคะ อันนี้โตเร็วจริงๆ อันนี้ออมชมพู สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สีสวยมาก น่ารักมากๆเลย นี่ปักชำโดยการแยกกอนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ น้ำปานกลางแดดรำไรค่ะ แล้วก็อัตราการเติบโตเร็วนะคะ มีภูชรุด้วย ภูชรุจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำปานกลางแสงแดดรำไรปักชำเป็นไม้เลื้อยนะคะ นี่ภูชรุน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตรงนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองค่ะ สวยมากเลย อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้ แปดสิบห้า บาททุกคน ใบเขาคือนิ่มมาก ใหญ่มากนะคะ อันนี้เลี้ยงง่ายออกดอกเร็วบอกเลย เพราะว่าเคยเลี้ยงอยู่นะคะ อันนี้น่ารัก อันนี้แปดสิบห้าบาทเองทุกคน เขาชื่อว่าก๊อกซิเนียนะคะ ก๊อกซิเนียใบใหญ่มาก อันนี้เทียบกับมือเลย อันนี้พรมญี่ปุ่น เก้าสิบห้า บาทค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้ปีกผีเสื้อ สองร้อย บาทนะคะ มีบอนสีด้วย ต้องดูก่อน อันนี้บอนสีช้างเผือกค่ะ อันนี้จะเป็นช้างเผือกนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท ทุกคนใครสายบอนมาซื้อช้างเผือกได้เลย อันนี้ เก้าสิบห้า บาทเองนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ อันนี้เรียกว่าเยอบีราคราสีนะ พริกด่าง สวยมาก ลายสวยมากนะคะ พริกด่างนะคะ อันนี้ใช้แสงแดดรำไรนะคะ เพาะเมล็ดแล้วก็เติบโตเร็วนะคะ อันนี้พริกด่างอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าคือลายเขาสวยมากๆเลยนะทุกคน ดูความด่าง นี่เศรษฐีเงินหนาก็มีต้นเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูราคาก่อน อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ใช้วิธีเพาะเมล็ดนะคะ น้ำปานกลาง แดดรำไรนะคะ แล้วก็เติบโตเร็วนะคะ New Product เลยนะคะ บอนสีนะคะ ก็กระแสมานะคะ ตอนนี้กระแสมาบอนสีนะคะ สตรอเบอรี่ สตาร์ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต้นนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท โอ้ อันนี้ก็สวย อันนี้ห้าร้อยนะคะ กระถางใหญ่มากหนักมากด้วย นี่อันนี้กำลังแบบขึ้นหน่ออีกอันนึงเลย ขึ้นใบแยกใบนะคะ อันนี้วัวแดง วัวแดงอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ น่ารักปุกปิ๊กแบบนี้เลยนะคะ กระถางคือเขาแบบเปลี่ยนใหม่สวยให้แล้วนะคะ อันนี้บอนเสือพาน บอนเสือพานสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ต้นนี้สาวน้อยปะแป้งนะคะ อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อืม นอกจากต้นไม้เขาก็ยังมีกระถางเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากหากระถางแบบ คือเราใส่กระถางทั่วไปแล้วเราก็เอาเนี้ยมาลองอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้ความมินิมอลแต่งบ้านนะคะ ลักษณะเขาจะออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่สีชมพูก็มีนะ อันนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทเอง น่ารักมากเลย สวยด้วย ฟอร์มสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนลิ้นมังกรนะคะ ถ้าอย่างลิ้นมังกรเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ลิ้นมังกรแคระนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้เอาไปตั้งหน้าคอมแต่งห้องเป็นมินิมอลได้เลยอย่างนี้ นี่มอนสเตล่ายักษ์ก็มีสำหรับใครที่ต้องการแบบมอนสเตล่านะคะ ต้นใหญ่หรือว่าบอนกระดาษนะคะ บอนกระดาษต้นนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ใบใหญ่มากเท่ามือ อันนี้พันสองนะทุกคน คือใหญ่มาก นี่ ใครจะไปแต่งบ้านนะคะ คือใหญ่มาก จริงๆ อันนี้เปปเปอร์หยกค่ะ อันนี้หกสิบห้าบาท น่ารักดีอ่ะ อันนี้เบอร์มาร์ค นี่ต้นโปรดเราที่บ้านมีเยอะเลย อันนี้ร้อยยี่สิบบาทนะคะ โตเร็วมากนะคะ น้ำปานกลาง แสงแดดรำไร แล้วก็การตอนกับการปักชำนะคะ น้องเบอร์มาร์กนะคะ เบอร์มาร์กเขียว ใครที่แบบสนใจเบอร์มาร์กอยากไปเพาะเลี้ยงดูก่อนก็ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ได้กอใหญ่ขนาดนี้เลย อันนี้มอนสเตล่านะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท นี่เขายังมีด้านหลังให้เดินอีกนะ เป็นโซนไม้แดดจัดนะคะ ไม้ ไม้แดดนะทุกคน หุยเต็มเลยน่ารักด้วย อันนี้สี่สิบห้าบาทเองอะทุกคน บานชื่น ทุ่งกุลานะคะ สี่สิบห้าบาท แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยนะ อันนี้โกศลร้อยแปดสิบบาทค่ะ สีสวยมาก นี่สีแดงก็มี สีแดงสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ชอบน้ำมาก โตเร็ว แสงแดดจัดนะคะ อันนี้จะเป็นพืชตระกูลสนทั้งหมดเลยนะคะ คือสวยมาก แล้วก็วางแบบจัดเรียงใต้โรงเรือนนะคะ มีสแลนเรียบร้อยเลย อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้สนทอง สนแซมทองอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะ กระถางอันนี้คือใหญ่มากนะคะ แล้วก็อันนี้สนแผง ร้อยแปดสิบค่ะ คือเขาจะเป็นแผงๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก แล้วก็ข้างหลังก็มีโรงเรือนแคคตัสอีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูก่อน นี่โรงเรือนแคคตัส เต็มไปหมดเลย อันนี้หกสิบบาทแบบนี้นะคะ กระบะนี้หกสิบบาท กระบะนั้นห้าสิบบาทค่ะ เขาจัดเรียงคือน่ารักมากทุกคน สวยมากๆ มินิมอลมากๆนะคะ เดี๋ยวเราดูอันนี้ อันนี้หกร้อยบาท น่ารักเลยอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้สี่ร้อยบาทนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักมาก อันนี้สี่ร้อยบาทค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนพืชผักสวนครัวนะทุกคน คือก็จะมีพริกนะคะ มีพริกม่วง มีพริกหลายๆแบบนะคะ มีผักชีฝรั่งด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ทุกคนพริกม่วงน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ กระถางละแปดสิบบาทเองทุกคน โตเร็วนะ แดดจัด เพาะเมล็ดนะคะ ตัวนี้น่ารัก น่ารักอ่ะ อยากได้ อันนี้พริกดอลลาร์นะคะ พริกดอลลาร์จะอยู่ที่แปดสิบบาทเหมือนกันค่ะ โตเร็วนะคะ แดดรำไรเพาะเมล็ดนะคะ เฮ้ย ผักชีฝรั่ง น้องน่ารักมาก ดูดก อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ เฮ้ย มะเขือ มะเขือเป็นลูกเลย มะเขือเท่าไหร่ไม่รู้อะ ไม่ได้แปะราคาไว้ แต่ว่ามันมีลูกแล้วอะเนี่ย น่ารักมาก อันนี้คุณตีนะคะ ทุกคนก็วันนี้คือที่ร้านเนี่ย ปองโยอะค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยสำหรับคนที่ซื้อ
ซื้อสินค้าที่ร้านเราครบ ห้าร้อย บาทครับพร้อมกับเช็คอินเพจของร้าน
ค่ะ ค่ะ
Pongyo x Sunny นะครับ จะได้รับส่วนลด
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ถัดไปครับจะเป็นตัว ไลน์ Reward ครับ
อ๋อ
ทุกๆ สองร้อย บาท
ทุกๆสองร้อย
จะละจะได้ หนึ่ง point
อืม
ลูกค้าสะสมครบ สิบ point นะฮะ แล้วบิลถัดไปที่ลูกค้าซื้อ สามร้อย บาทขึ้นไปจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท
ได้ส่วนลดอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลย แล้วก็วันนี้คุณตีใจดีมอบให้อีกนะคะ ร้านปองโยนะคะ สำหรับใครที่ชมคลิปของช่อง YouTube ยุ้ยนะคะ แล้วก็มาซื้อนะคะที่นี่นะคะ ห้าท่านแรกใช่ไหมคะ
ห้าท่านแรกครับ เรามีของสมนาคุณให้
ค่ะ
เพียงมาซื้อสินค้าที่ร้านแล้วแจ้งว่ามาจาก เป็นลูกเพจของเพจของคุณยุ้ยนะครับ เราจะมีของสมนาคุณให้เป็นต้นยางอินเดียดำหนึ่งต้น
ค่ะ ยางอินเดียดำหนึ่งต้นมีแค่ห้าท่านแรกเท่านั้นนะคะ ใครที่บ้านอยู่แถวนี้นะคะ รีบมาซื้อเลยนะคะ สำหรับห้าท่านแรกที่ดูจากคลิปนี้นะคะ จะได้ยางอินเดียด้วยคนละหนึ่งต้น มีจำนวนไหมคะว่าต้องซื้อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่จำกัดจำนวนครับ
ไม่จำกัดจำนวนแต่ว่าห้าท่านแรกมาคือได้เลย
ห้าท่านแรกแต่ขอให้มาแบบอุดหนุนร้านมาเที่ยวชมร้านเราอย่างเงี้ยครับ
มาเที่ยวชมมาแวะโอเคได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดี
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบคลิปกันแล้วนะคะที่นี่นะคะเอ่อเป็น community mall ที่มีทั้งร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นร้านต้นไม้ที่มี โล่งแจ้งนะคะ แล้วก็เรามองเข้ามาเราคิดว่าต้นไม้จะราคาแพงนะคะ จริง ๆ ราคาต้นไม้อะราคาน่ารักเป็นมิตรมากๆ ก็ต้นไม้สวยจริง ๆนะคะ อยากให้ทุกคนแวะมานะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทางร้านอ่ะให้โปรโมชั่นด้วยสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะคะ ห้า ท่านแรกเท่านั้นนะคะ จะได้ยางอินเดียไปด้วยคนละหนึ่งต้นนะคะ ถ้ามาอุดหนุนที่นี่นะคะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะเขาไม่ได้จำกัดว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งที่นี่กันนะคะ อยากให้ทุกคนรู้จักที่นี่แล้วก็ทำแบบว่าแนะนำเพื่อนๆก็ได้หรือว่าใครที่บ้านอยู่แถวนี้แล้วอยากหาซื้อต้นไม้นะคะ มาเดินเล่นที่นี่กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยจบการรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ